ผมก็ใช้ถ่านที่เผา ใช้ไม้เผาก็ได้มา 24 อัน แล้วก็ได้ปักไปก่อนครับ creeper ก็เยอะเหลือเกิน ยังไม่ได้ไปปรับอะไรเลย OptiFine ก็ยังไม่ได้ลง น่าจะตายนะ โอเค ปึ๊บ ปักไปก่อนครับ มอนเยอะมากบอกเลย ปึ๊บ เดี๋ยว part นี้ทำฟาร์มกัน คือไม่มีเตียงครับ ก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็ ทำฟาร์มตอนมืดไปเลย ที่บ้านไม่มีมอนก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ โอเค ปักไปครับ ปักไป เพราะผมต้องเคลียร์เยอะอะ โอเค เราทำฟาร์มตรงนี้กัน คือผมทำฟาร์มตรงนี้ดีไหม หรือจะทำฟาร์มตรงนี้ เอ้ย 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 ตายยาก อุ้ย เอาดินมากบกบกบ รู้สึกต้องไปขุดดินเพิ่ม ไอ้บ้า creeper โอเค ขุดไปครับผม ขุดไป ขุด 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 โอ้ย ขุด ขุด ขุดไป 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 เอาแตก โอเคเดี๋ยวเอาปักไฟตรงนี้ดูมืดๆโอเค กบ ฟาร์มผมจะเป็นฟาร์มเล็กๆนะครับไม่ฟาร์มใหญ่ ฟาร์มใหญ่ต้อง สร้างอีกที่ ทีนี้ผมก็ กินเนื้อก่อน จะสว่างแล้วฮะ ทำไอ้นี่ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ย จอบไหมนะจอบอ่ะ เสียงน่ารักมาก โอเค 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 เอาน้ำมา ใช่เอาน้ำมาไปคราฟมาใหม่ ปึ๊บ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  มันมีบางส่วนที่น้ำไม่ถึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร โอเค ผมต้องเอาน้ำมาเติมสี่ทิศ เราก็ปลูกไปก่อนครับผม จุ๊บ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  จุ๊บปะตะปะตา ผมว่าจะไม่มีมอนมาเหยียบนะครับ แค่เรามีอาหารแล้วก็โอเคแล้วครับ แค่มีอาหารก็โอเคแล้ว โอเค มีอีกไหม ไม่มีเนาะ โอเค เฮ้ย รู้สึกไม่ต้องเอาน้ำมาเพิ่มละ มันถึงหมดเลยอะ โอเค แล้วก็ทำอันนี้มา โอเค ตอนนี้ผมรู้สึกว่าปิดไปเถอะครับ โอเค ตึง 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 เราก็หาเหมืองครับผม เฮ้ย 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 ธนู ธนู ธนูอะไร โอ้โห นี่มันคอมโบในตำนานนี่หว่า ไอ้บ้า โอเค ยังไงเดี๋ยวตรงนี้เราต้องขุดอยู่แล้วปะ ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะ ค่อยซ่อม ค่อยซ่อม โอเค เดี๋ยวเราไปหาเหมืองกัน ดีกว่า ผมขออนุญาตใช้สูตรนี้นะครับ คือสูตรเวลาตายของจะไม่ตกนั่นเอง คำสั่งเป็นคำสั่งไม่ใช่สูตร สำหรับใครที่ อยากรู้ครับ เดี๋ยวผม ให้ใต้คลิปชั่นแล้วกันเนาะ คำสั่งนั้น เวลาตายของจะไม่ตกนั่นเอง พอผมมีของแล้วผมค่อยปิดแล้วกันเนาะ ไม่ นี่ถือดีกว่า โอเค ปึ๊บ เราต้องการถ่านเยอะมากครับ เพราะตามแถวบ้านเรานี่ ยังไม่สว่างเลย ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ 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 ตัน เออา เออา ก็ตัน ตัน ตัน ตันอีกแล้ว แล้วก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ คือเดี๋ยวเราพอมีฟาร์มนะครับ เดี๋ยวฟาร์มพื้นที่แล้วเราก็ จะ ไอเนี่ย ทำฟาร์มวัวนั่นเอง แน่นอนครับว่าวัวนี่มันให้อาหารเยอะกว่า อดน้ำอดน้ำอดน้ำ โอเค ว่าเราลงเหมืองครั้งนี้จะให้เหล็กนะ เหล็กบ้าอะไรถึงก็ตันแล้ว โอ้ย ฝนตกอีกโอเค โอ้ยเหมืองเยอะนะแต่แบบ ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ เนี่ย เหมืองมันเยอะมากครับแต่มันสั้นอ่ะ เหมืองมันสั้นนะครับ โอเค เฮ้ยเหมืองนี้ค่อนข้างโอเคนะ จากลักษณะแล้ว มีเหล็กให้เราด้วยโอเคโอเค ขอบคุณสำหรับเหล็กนะครับผม เหล็กเหล็กเหล็ก ขุดเหล็กขุดเหล็กขุดเหล็ก โอเค ปึ๊บปึ๊บ เจอโคได้ เหล็กไว้ก่อนตอนนี้เหล็กไว้ก่อน เหล็กไว้ก่อน ถึงตึงตึงตึง โคนี่ใช้ ไม้ขุดก็พอเนาะ ยอมเปลืองเวลาหน่อยแต่ก็ ถือว่าประหยัด ประหยัดครับผม ผมคือนายประหยัด ประหยัดเงินดี คีปเปอร์ บวกเหล็ก เจอโค โอเคเหมืองก็น่าโอนะครับบอกเลยเหมืองโอมาก เดี๋ยวได้เหล็ก สักแบบ สัก32อันก็ได้แล้วก็ถ่านอีกสแต็กกว่าๆเดี๋ยวผมก็จะขึ้นแล้ว ตึ้ง โอ้ ขุดนานอยู่ ขุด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  คือที่ขุดหินผมจะพังด้วยแหละ แต่ผมอยากเอามาก จะแคบจะคาบจะแคบจะคาบใหม่ก็ได้ครับ แต่แบบ ไม่ได้ก็ไม่ถือว่าเปลืองงบมากนะ แต่ ใช้มันหมดไปแล้วกันเนาะ ไอ้บ้า ขอบคุณ มานี่มานี่มานี่ ขอบคุณ เราไม่ต้องขุดหินเองก็โอเคครับผม มี creeper ขุดให้ ถึงวิธีมันจะเสี่ยงไป แต่ก็โอเคครับผม ฐานได้ 31 อันแล้ว เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนเนาะ สุดทางที่ผมจะเห็นเหล็ก นั่นไงเหล็ก ซอมบี้1ตัว อึ๊บ โอเค โอเค ก็ตก ขุดอันนี้ที่ขุดน่าจะแตกนั่น ผมขอขุดเหล็กก่อนแล้วกันเนาะ ค่อยขุดถ่าน เฮ้ย เสียง ทำไมเสียงซอมบี้มัน ต้องซ้อนกันด้วย โอเค สำหรับใครที่ ไม่จบคลิปนะครับ สำหรับใครที่ แบบโหลด 1.10 มาเล่นแล้วมัน กระโดดให้อัตโนมัตินะครับ ก็ให้ไปตั้งค่าตรงนี้ครับผม ไปที่ Option ครับผม แล้วก็ ไปที่ Control ครับ นี่ครับ Auto Jump ให้ปรับเป็น Off มัน โอ๊ย ไอ้บ้า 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 ผมขอกินเลือด ให้เลือดรีเจนก่อน ไอ้บ้า โอ้ย เข้าหลังนี่หว่า ขุดขุดขุด ขุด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  โอ้เจออีกแล้วโอเคอยู่ ถามว่าลงเหมืองครั้งนี้อิ่มไหม ก็ อิ่มใช้ได้ครับ แต่ถ้าเจอเพชรนี่จะอิ่มกว่านี้ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ้มปะดับปาดีดำ เดี๋ยวจะเอาท็อตนี้ครับไปทำให้ แต่แถวบ้านนี่สว่างกันเลยทีเดียว อ๋อ ไอ้ที่ขุดมันจะพังแล้วอะ ปั๊บปุ่มปั๊บปุ่มปั๊บ ผมลองเดินก่อนหาแต่เหล็กอะเนาะ ลืมทำโล่ เดี๋ยวจะไม่เป็นไร แม่นมาก อันนี้ชมสเกลตันจริงๆนะครับ คือแม่นมาก บอกเลย เหล็กนี่เราก็ทำชุดเกราะครบเซตได้แล้วนะ พูดถึง เหล็กในตอนนี้ ผมว่าผมขึ้นดีกว่าเนาะ โอเค ขึ้น โอเคไหนก็ขึ้นแล้วเราก็ขุดฐานตรงนี้ด้วยแล้วกัน โอเค กลับบ้านเรา เสียงซอมบี้เยอะมากครับ อ้าว เราลืมขุดตรงนี้ได้ไงเนี่ย สำรวจตรงนี้สักหน่อยแล้วกันเนาะ หรือว่าตัน ก็ไม่ตันนี่หว่า โอเค ทางนี้สูงนอกได้ไหมอ๋อ โอเค สูงข้างนอกได้ก็โอเคครับผม ขุดฐานไป ไม่ต้องขุดหรอก เดี๋ยวที่ขุดพัง เอ้ย ขึ้นได้ละ ขุดดีกว่า <laughs> โอเค ขุด ขุด ขุดให้มันพังไปเลย โอเค ปุ่มปะดุ๊บ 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 มาเราอยู่นู่น วัวอยู่นี่ อ้าว วิลเลจเจอร์ ซอมบี้ วิลเลจเจอร์ แอปเปิลกินแอปเปิลไปก่อนกัน โอเค ปึ้มปะดุ๊บ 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 ปักไฟให้มันสว่างสวัย โอเค ให้มันดูไม่มืดเนาะ มันจะได้โอเค ตึมปะตึมตึมปะตึม creeper อีกแล้วอ่ะ มีฟักทองตรงนี้ด้วยฮะ โอเค ปึมปะตึมปึมปะตึมปึมปะตึม ปึมปะตึมปึมปะตึมปึมปึม creeper ไม่เข้าหลังนะ creeper ขี้เกียจซ่อม ปักไปก่อนครับ ให้มันสว่างไว้ก่อน ปึ้มปะดึ๊บปึ้มปะดึ๊บปึ้มปะดึ๊บ ปักให้ทั่วแหละ จะได้โตไวๆ โอเค โอเคสำหรับ part นี้เราต้องขอจากลาเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเดี๋ยวเรามาเจอใหม่ใน part หน้าแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้บ๊ายบาย